วิธีเปิดใช้งานคำสั่งเสียงใน iPhone ให้พิมพ์แทนเรา ง่ายยิ่งกว่าใช้คีย์ลัดตัวย่อทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์จากเพจ iPhone iOS Thailand นะคะสำหรับคนที่ตอบ inbox บ่อยๆ พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าบรรดาแอดมินทั้งหลายนะคะ บางครั้งเนี่ยเราก๊อปวางมันช้าใช่ไหมคะกว่าจะเลื่อนหาเจอคีย์ลัดมันก็เว้นบรรทัดไม่ได้อะอันนี้เชื่อว่าหลายคนกำลังเจอปัญหาว่าถ้ามันจะต้องเว้นบรรทัดอะก็ต้องไป copy วางอีกเหมือนกัน วันนี้มีอีกวิธีหนึ่งมาแนะนำกันนะคะ ก็คือวิธีใช้คีย์ลัดคำสั่งเสียงนะคะ สั่งสั้นๆให้พูดแล้วก็เว้นบรรทัดลงมายาวๆได้เลยทำยังไงตั้งค่ายังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เข้าไปที่การตั้งค่านะคะ เลื่อนลงมานะคะ ตัวช่วยการเข้าถึงค่ะ การสั่งการด้วยเสียงนะคะ เลือกกำหนดคำสั่งเองค่ะ เลือกกำหนดเองนะคะ อันนี้เป็นคำสั่งที่สร้างไว้แล้วนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยสร้างคำสั่งนะคะ จะมีคำสั่งด้านล่าง กดว่าสร้างคำสั่งใหม่นะคะ กดตรงนี้เลย วลีนะคะก็คือคำพูดสั้นๆ ที่เราจะสั่งการเขานะคะ แล้วก็การทำงานกดเข้าไป มันจะมีให้เลือกว่าเราจะแทรกข้อความ การทำงานคำสั่งลัด หรือดำเนินการคำสั่งนิ้วที่กำหนดเองนะคะคำสั่งนิ้วก็อย่างเช่นการกดปุ่มปลดล็อกนะคะ แต่ว่าการปลดล็อก password หน้าจอเนี่ยมันจะกดได้แค่ 5 ครั้ง ซึ่งถ้าคนใช้รหัส 6 ตัว มันจะปลดได้ถึงตัวสุดท้ายเราต้องกดเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจากตัวอย่างที่เราเคยตั้งไว้แล้วนะคะ นี่เลย วลีนะคะ อันนี้เราตั้งว่าแอดมินการทำงานนะคะ สั่งให้แทรกข้อความค่ะ ข้อความที่เราต้องการคือด้านล่างนี้ เราสามารถเอาข้อความมาวางยาวเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าสังเกตยาวมากเลย แล้วก็เว้นวรรคนะคะ เวลาไปพิมพ์จะขึ้นเว้นวรรคตามนี้เลยค่ะ เมื่อเราสร้างคำสั่งอย่างนี้เรียบร้อยปุ๊บ เรากด back กลับนะคะ แล้วกดบันทึกค่ะ เดี๋ยวเราลองใช้งานดูนะคะแอดมิน เห็นไหมคะ ข้อความขึ้นมาทั้งหมดเลยแอดมินพูดคำเดียวแต่พิมพ์มาได้ข้อความทั้งแผงแล้วก็เว้นวรรคตามที่เราต้องการด้วยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตั้งค่าเหมือนจะหลายขั้นตอนแต่ก็ไม่ยากนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องตอบ inbox บ่อยๆ แล้วก็ข้อความยาวๆเยอะๆ อันนี้คือเราไม่ต้องไป copy มาวางทีละอันเนี่ยประหยัดเวลาไปได้เยอะมากค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ใช้แล้วเป็นยังไงพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกันได้นะคะ เราแล้วก็ทีมแอดมินของเรารออ่านอยู่นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด See First Page เรานะคะ แล้วก็กดติดตาม Channel YouTube ของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ